ชมเอ่ยชมงามอารามแท้ และตะลึง ได้เจอ ครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครที่รมรักใคร มันผูกใจไม่ร้างรา น้ำคำลือเลือไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดา องค์หนึ่ง มาเห็น เต็มตา ลอยพา รำพึง ที่ถึงชวนให้ขึ้นหนึ่งอาจิน เห็นเพียงนิดเดียวให้ทราบเสียววิญญาณได้ชมโฉมหน้าดังหยาดฟ้า มาดินโสภาท่าทางดูช่างสมางามสิ่ง
และในช่วงนี้นะครับเราจะได้ทราบผลการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2563 ขอ
และผู้ที่ได้ตำแหน่งรองอันดับ 4 นางสาวไทยประจำปี 2563 ได้แก่หมายเลข MT 05 ค่ะ
มอบรางวัลโดยคุณสุภางพันธ์ทองรองนางสาวไทยประจำปี 2562 เป็นผู้มอบรางวัลให้กับรองนางสาวไทยอันดับ 4 ครับ
MT 05 ปทิตตาสันติวิทย์ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับและตำแหน่ง
และรองอันดับ 3 นางสาวไทยประจำปี 2563 ได้แก่หมายเลข MT 30 ค่ะ
มอบรางวัลโดยคุณมนชนิดช่วยบุญรองนางสาวไทยประจำปี 2562 และนี่ก็คือรองนางสาวไทยอันดับ 3 ประจำปี 2563 ขอแสดงความยินดีกับ MT30 กมลพรทองพลครับ
รองอันดับ 2 นางสาวไทยประจำปี 2563 ได้แก่หมายเลข MT 11 ค่ะ
มอบรางวัลโดยคุณพรณัชชาอาริยสัจพงศ์รองนางสาวไทยประจำปี 2562 และนี่คือรองนางสาวไทยอันดับ 2 ประจำปี 2563 MT11 สุพรรณิกานพรัตน์ครับ
และตอนนี้นะคะเราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครคือนางสาวไทยคนที่ 52 นะคะ และผู้ที่ครองตำแหน่ง นางสาวไทย ประจำปี 2563 ได้แก่หมายเลข MT 13 ค่ะ ณัฐพัฒน์ พงษ์ประพันธ์ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นั่นก็หมายความว่ารองอันดับหนึ่งก็คือ MT19 นิทการอักษรวัน ขอเสียงปรบให้กับนางสาวไทยประจำปี 2563 ณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์
และนางสาวไทยประจำปี 2562 นะคะ คุณบินเภสัชกรหญิงสิริธรลีอารามวัฒน์เป็นผู้มอบมงกุฎค่ะ
ซึ่งมงกุฎนะครับได้รับแรงบันดาลใจจากสายน้ำเชื่อมสองแผ่นดินรุ่งเรืองอารยธรรมจากเส้นสายลายโค้งเกลียวขึ้นของแม่น้ำเจ้าพระยาในยามอาทิตย์ใกล้อัสดงเชื่อมโยงวัฒนธรรมสองวัฒนธรรมเข้าด้วยกันสู่วัฒนธรรมล้านนานำเสนอความเป็นไทยร่วมสมัยออกแบบโดยคุณชวลิตแห่งก๊อตไดมอนด์รังสรรค์การผลิตโดยสิริไทยเจมส์
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและขอเรียนเชิญนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์พลตำรวจโทอรรถกฤษ ธารีฉัตรเป็นผู้มอบวชิรคทาค่ะ พร้อมด้วยช่อดอกไม้จากเชอร์ดีไซน์ The Wedding and Organizer ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับนางสาวไทยประจำปี 2563 นะครับ ได้รับช่อดอกไม้อันงดงามอย่างมากทีเดียวนะครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์พลตำรวจโทอรรถกฤษ ธาริฉัตรได้บันทึกภาพร่วมกับนางสาวไทยประจำปี 2563 ครับ ขอเรียนเชิญครับ ยินดี